เจ้าสาวของเรานะครับผมเกิดและเติบโตที่จังหวัดเชียงใหม่ ร่ำเรียนจบกระทั่งย้ายไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ จึงได้มีโอกาสพบรักกับคุณกอล์ฟนะครับ และเจ้าบ่าวของเราในค่ำคืนนี้นะครับ คุณธนิสรจิตปองธรรมหรือว่าคุณกอล์ฟนะครับ เจ้าบ่าวของเราเกิดและเติบโตที่กรุงเทพนะครับ เพราะที่ทำงานใกล้กัน เขาทั้งคู่จึงได้มีโอกาสพบเจอกันนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ทั้งคู่มีอะไรที่คล้ายๆกันทำไมโลกถึงเหวี่ยงสองคนนี้มาเจอกัน และก่อให้เกิดวันที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือวันวิวาห์ในวันนี้
นานๆผมจะพูดทีนิวจะรู้เสมอว่าผมอ่ะเป็นคนปากแข็งพูดยาก แต่สิ่งเดียวที่อยากจะบอกเสมอมาว่า คือรักนิวเสมอมาและเสมอไปครับ
เราอยู่กันมาไม่ใช่แค่วันหรือเดือน แต่เราอยู่กันมาหลักแบบเป็นปีๆ เราเลือกเขาเป็นคู่ชีวิต คือเราตัดสินใจโดยใช้สติและหัวใจแบบ 100% ไม่มีแบบเผื่ออะไรเลยนะคะ เราให้เขาแบบ 100% เลย ตั้งแต่เนี้ยเราเองเนี่ยจะซื่อสัตย์กับเขาเพียงคนเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นศรีภรรยาที่ดีของเขานะคะ แล้วคิดว่าเราทั้งคู่จะเดินหน้าไปด้วยกันตลอดไปค่ะตราบที่นิวยังมีลมหายใจอยู่ค่ะ
ขออวยพรให้น้องนิวกอล์ฟอยู่กันมีความสุขยืดยาว คิดอะไรสมความปรารถนา หนักเบาเอาสู้ เห็นใจซึ่งกันและกัน มีอะไรก็ปรึกษากันนะ
ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เกียรติกับงานของนิวและก๊อฟนะคะ มาเป็นสักขีพยานให้กับเรานะคะ วันนี้กับบรรยากาศของความรัก แล้วก็งานแต่งงานที่มันสั่งสมจนมันเกิดขึ้นมานะคะ
เหนือสิ่งอื่นใดตรงนี้อีกหนึ่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือความสุขความรักที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้ส่งมอบความรักให้กับคนต่อไปอ่ะในนี้ใครโสดขอมือหน่อยได้ไหมครับผม